สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดยามค่ำครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อวานฝนตกลงมาแฮงคักเติบครับพี่น้อง พุ้น ขี้ฟ้าดำปื้อปื้ออยู่ครับ แต่ว่าตกลงมาแฮงอยู่ครับ หม่องหงกะหงเนาะครับ หม่องบ่หงกะได้สูบใส่คือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าอันนี้จากประสบการณ์ที่พบพ้อมาเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นข้าวนาปังเด้อพี่น้อง ข้าวนาปังครับ ข้าวนาปังนี่เฮาสิคอยฟ้าคอยฝนนะครับ คือจั่งข้าวนาปีนี่บ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าหยัง อายุมันนับอายุครับ ครบมื้อแก่โลดเด้ครับ ครบมื้อบ่ได้ปุ๋ยกะถอกครับ บ่ได้เกี่ยวเนาะครับ กำลังสูบน้ำใส่ครับพี่น้องครับ แปลงนี้ แปลงทางเทิงนี่สูบใส่ตั้งแต่มื้อวานนะครับ เต็มแล้วครับ อัดเต็มนะครับ เป็นไก่ทองคำ 89 ครับพี่น้องครับ อายุเก็บเกี่ยวนับตั้งแต่มื้อวานเนาะ เพิ่นว่า 90 วันครับ ก็สิไปเกี่ยวสิ้นเดือนสิงหาพอดีครับพี่น้อง นับจากมื้อวานไปเนาะครับ วันที่ 25 26 พฤษภาที่ผ่านมาครับพี่น้อง อันนี้ก็เอาสูบน้ำเข้าครับพี่น้อง ถ้าฝนมันก็ตกอยู่ครับ หม่องหงก็หงเนาะ หม่องใดมันคุ้มมันหง อันจั่งซี้นี่บ่แม่นน้ำฝนครับพี่น้องครับ น้ำสูบอัดเลยครับนี่ อัดให้มิด กะบ่เกิน 2-3 มื้อก็ยืดคือเก่าครับ อันนี้แปลงนี่ครับ ถือว่าข้าวใหญ่เร็วครับพี่น้อง ข้าวอายุสั้นเนาะ อายุสั้นก็ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับ กำลังไล่น้ำลงไปครับ คิดว่าสูบอีก 2-3 มื้อก็สิทั่ว เพราะว่าบ่ได้สูบตลอด 24 ชั่วโมงพี่น้อง สูบถิ่มไว้เฉพาะยามมื้อแลงซั่นเด้ครับ เอ้า มื้อนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้แหละพี่น้อง ทางล่างก็กำลังเปล่งน้ำอยู่ ฝนก็ตกดีฮ้ายครับ ก็สูบออกคือกันครับ เอา ยังว่ากันครับพี่น้อง ได้ส่ำใดก็ยังมารอติดตามชมผลงานครับ กับไก่ทองคำ 89 ครับ อ่ะ บ่เจ็บบ่จนครับ บ่อึดอยู่อึดกินครับ สุกูสุคน สำหรับมื้อนี้ คลิปสั้นๆ ส่ำนี้แหละครับ ก็ฝากไว้ครับ กับทุ่งนาแห่งนี้ครับพี่น้องครับ กับไก่ทองคำ 89 เดี๋ยวรอชมติดตามตอนต่อไป หนูก็หลาย หนูก็หลายครับพี่น้อย เหลือกินก็ได้ขายครับ อ่ะ บ่เจ็บบ่จนสุกูสุคนครับ สวัสดีครับ โอ้ย ผลครับ แหล่ปื้อๆ ครับพี่น้อง